Unboxing Therapy กับ CryBaby
ทั้งหมด 4 คอลเลกชัน Monster Tears
CryingParade จ้า
Parade SunsetConcert
CheerUpBaby
มูน่ารักมากเลยเหรอคนนี้ กับสโลแกนช่อง Secret ถ้าไม่ได้ก็ซื้อ ฮ่า
Hello
วันนี้มันในธีมร้องไห้ เพราะว่าอะไร
เพราะว่าเราจะมา Unboxing Therapy กับ CryBaby
ทั้งหมด 4 คอลเลกชันพวกเรา Wanderlust MD นะครับอาร์มนะครับ
โอ๊ตนะคะ
แล้วก็ unboxing เหมือนเดิมเนาะ
ที่จริงมันก็คือ CryBaby ที่เราคือเราตั้งใจว่า
มันไม่ได้แกะสักที
จะมารวมกันแกะทีเดียวก็เลยกลายเป็นว่าถูกทิ้งไว้นานมากแล้วระหว่างทางก็มีคอใหม่นู่นนี่นั่นแทรกไปแทรกมาก็คือน้องก็คือเลยถึงไม่ได้ถูกแกะสักทีเนาะ
ก็เลยได้เป็นการเป็น part รวม CryBaby 4 คอลเลกชันเนาะมีอะไรบ้าง
อันนี้เราได้มาในราคาสอบถูกตัวเนาะโชคดีมาก
ว่าการได้ราคาสอบประทับใจมากอ่ะเริ่ม
เริ่มจากคอลเลกชัน
Monster Tears แล้วก็อะไรนะ
อันที่สองเป็น CryBaby Parade CryingParade จ้า
Parade อันต่อไปเป็น SunsetConcert
และอันสุดท้ายเป็น CheerUpBaby โอเค ไปดูทีละอันกันเริ่มจากตัวจิ๋วก่อนดีไหม อันนี้เนาะมา5จุ่มเลยเนาะ
ใช่ก็จะเป็นMonsterTears เนาะก็จะเป็น CryBaby ในรูปแบบที่เป็น Monster ก็จะมีทั้งหมด 12 แบบ 2 Secret
อุ้ยมี2 Secret เนาะมี Secret กับ Super Secret
ใช่มี Secret 2 ว้าว
อยากได้อะไรบ้าง ชอบ Frosty Candy อ่ะที่เป็นแกะกับ Lady Mummy
คือชอบตัวที่เป็นกลมๆอ่ะก็คือน้อง Happy กับน้อง Soul Eater อ่ะน่ารักมาก
แกะกัน
Wanted Secret ได้แตกไปแล้วในคลิปที่แล้ว แล้วกล่องนี้ Secret จะแตกหรือไม่
มาแกะตัวที่1นะจ๊ะ
1 2 3เป็นไรอ่ะ
สิ่งที่ได้ได้แก่ทะนะอุ้ย
ตัวอะไรอ่ะ ชื่อน้องว่า Big Boy Frankie
อะไรอ่ะ อ๋อ Frankenstein ไงชื่อน่า รักว่า Frankie
Big Boy Frankie ก็สวยนะเป็นสีขาวอ่ะ ดูดีเนาะ
ตอนแรกงงว่า
โอเค
เอ๊ะทำไมมีอุปกรณ์มาให้ด้วยแล้วใส่ตรงไหน สรุปก็คือใส่ตรงไหน ใส่ข้างบนจากวาง
ไหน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  ก็คือไม่ได้ใส่แค่วาง
ก็คืออันนี้เป็นน้อง Frankenstein ที่ใส่ชุดชื่อว่า
อะไรอ่ะ
Boys Do Cry จ้า ชื่อเพลงของ Atlas จ้า แล้วก็น้องร้องไห้ตามสไตล์ของ CryBaby เนาะ แล้วก็เป็น Frankenstein เนาะมีตะปูที่หัว แล้วก็มีน้องผีน้อย Casper อยู่ข้างบนหัวด้วยน่ารักมากเลยอ่ะ
ไหนขอดูน้องผีหน่อยสิปกติเราจะเป็นคนชอบแบบ
จริงๆอ่ะ
ArtToy ที่มันมีแบบอีพวกตัวเล็กๆอะติดมาด้วยมันน่ารักอะ
โอเค ตัวที่1ผ่านไป
หางตาชั้นตัวที่สอง 1 2 3อะไรอ่ะ
Burn Baby Burn <laughs> ชอบชื่ออ่ะ
ว้าย
ชื่อคือเลิศเวอร์
โอ้ยมีน้องเล็กๆอีกแล้วว่ะโอ๊ต
จริงด้วยมีน้องตัวจิ๋วสีแดงอ้ามทุกตัวมีน้องตัวจิ๋วเห็นแล้ว
จริงเหรอ
ว่ะทุกตัวมีน้องจิ๋ว
ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบอะไรนะ <laughs> Bird Baby Bird ก็จะเป็นเหมือนอะไรเป็น devil ปะเป็น devil อ่ะแล้วก็เนี่ยจะมีแบบ cloak อ่ะที่เป็นแบบโปร่งแสงเนาะแล้วก็กางเกงน้องเป็นกำมะหยี่แล้วก็หางเมื่อกี้เราต้องต่อเข้าไปเนาะมันก็จะเป็นหางแบบเหมือนปีศาจอะไรเงี้ยแต่ดูความน่ารักสิดูทุกคนดูน้ำตาของน้องน้ำตาของน้องอ่ะเป็นเปลวไฟ
อ่าอ๋อเป็นเปลวไฟจริงด้วยเพิ่ง่เห็น
เห็นไหม เป็นเบิร์น ใช แล้วน้องก็มากับน้อง monster จิ๋วที่เป็นแบบน่ารักอ่ะ
เออจริงอันนี้การ์ดของน้องนะจ๊ะ Burn Baby Burn นะจ๊ะ
อ่ะไป
กล่องที่สามแอบรู้สึกว่าแน่นๆน่ะ
จริงเหรอเป็นตัวเป็นแบบ
หนึ่ง
Soul Eater หรือเปล่า
สองสาม
Soul Eater อะไรอ่ะ
วิ wish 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 wish
เป็นแม่มดแห่งความปรารถนาเหรอเป็นแบบ wish wish อุ้ยดีอ่ะทุกตัวมีสัตว์ประหลาดตัวเล็กอ่ะน้อง wish with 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 เอาออกเสียงไม่ถูก
ก็คือน้องจะอยู่แบบนี้นะน้อง Witch Witch ก็คือน้องเป็นแม่มดใช่ปะแม่มดน้ำตาสีเขียวมีผมฟอยล์สีแดงๆใส่หมวกแม่มดเนาะแล้วก็มาแน่นอนมากับ monster เช่นเดียวกัน monster สีเขียว
และไม้กวาดที่เป็น ไม้กวาดที่เป็นเหมือนมีนิ้วเท้าด้วยอ่ะ
ไม่ใช่แม่มันก็คือคนไม่กวาดไงซึ่งก็คือวางได้นะจ๊ะ
<laughs> ดูดิ อันไหนวางสิว่า
เอาวางวาง
อุ้ยดีอ่ะคอลเลคชันนี้น่ารักมากเลยอ่ะ
ตัวใหญ่อ่ะน้องตัวใหญ่น้องแน่นจริง
ที่จริงช่วงเนี้ยPopMart อ่ะมันชอบแบบผลิตพวกคอลเลคชันที่มันเคยออกเก่าๆใหม่อะไรเงี้ย
อ๋อ
ซึ่ง CryBaby ก็น่าจะเป็นล็อตผลิตใหม่เหมือนกัน
restock เอาเหรอ
แล้วที่จริงมันมีอีกล็อตหนึ่งที่อยากได้มากมันชื่อว่า Cry Baby in the Wood อันนั้นน่ารักมากแต่ว่ายังไม่ restock อ่ะตาชลนั้นหนึ่งสองสาม โมริโคโกโร่หรอมีใครรู้จักโมริโคโกโร่ไหม
Mr. Invisible น้องล่องหนจ้า
อุปกรณ์เยอะมากอ่ะโชว์การ์ดก่อนเลย
มนุษย์ล่องหนจ้า Mr. Invisible
ก็คือเป็นมนุษย์ล่องหนเนาะน้องก็คือจะเป็นเหมือนแบบเป็น invisible man แหละที่แบบสวมผ้าคลุมเหมือนแบบเป็น detective อะไรเงี้ยเราเห็นปะบนหัวเขาจะมีเลข56แล้วก็น้องก็จะแบบมีความใสๆเนาะใส่แว่น แล้วก็น้ำตาน้องก็จะแบบดูไม่ค่อยออกมาเป็นน้ำตาน้องก็จะมาพูดกับน้องผีจิ๋วและ
อืม
กระเป๋าเดินทางน่ารักอ่ะใช้ได้เลยคืออีตัวเล็กน่ารักเนาะ
อืม <laughs> แล้วมากล่องสุดท้ายของ MonsterTears กันหวังว่าจะได้ตัวที่เราชอบกันบ้าง หนึ่งสอง
โอ้มันคือแก่เหรอ น้อง Frosty Candy น้องคือเยตีนะน้องคือ Frosty Candy ไง Frosty คือแบบเหมือนหิมะหิมะแบบน้ำแข็งใช่ปะล่ะก็เป็นแบบเยติ
เอาเหรอฉันนึกว่าน้องเป็นแกะมาตลอดเลยอ่ะ
น้องคือเยติ
<laughs> ก็คือน้องหน้าเหมือนแกะปะล่ะดูดิ
น้องคือเยติ
ตัวสีฟ้าฟ้ามีแขนมีขามีจมูกเออก็เหมือนก็ได้มีหูยื่นยื่นมีแขนมีขาแล้วก็ดูดิเหมือนแกะเลยอ่ะเว้ยแล้วสภาพก็คือเป็นขนกำมะหยี่นะจ๊ะไม่ใช่ขนแบบแข็งๆอ่ะ
เออจริงด้วย
แล้วก็มากับ monster ตัวจิ๋วที่แบบเป็นรูป snowman นะจ๊ะดู snowman จ้ะ
น่ารักอ่ะ
ฮะเป็นคอที่ผ่านเลย
มันน่ารักมากเลยเหรอคนนี้
ผ่านไปแล้วกับคอที่หนึ่งนะจ๊ะคอ Cry Baby Monster Tears
ต่อไปจะเป็น
Cry Baby Crying Parade Cry Baby Parade นี้มีตัวปกติทั้งหมด
กล่องสี่เหลี่ยม Crying Parade
12 ตัวกับ Secret อีก 1 ตัวนะจ๊ะ
อู้น่ารักมากเลยอ่ะ
กล่องเป็นสีเหลืองๆแบบนี้เหมือนเป็นธีมสไตล์แบบวงโยธวาทิตตอน
ฉันชอบ
เลือกไม่ถูกเลยอันเนี้ยคือมันค่อนข้างน่ารักเลยอ่ะ
ฉันชอบ Ugly Duckling
เฮ้ยเราเอาอันนี้ละกันเราเอามังกี้
มาเริ่มมา เอานะหนึ่งสอง ผ่านหลุดหนึ่งสองสาม
ไหนได้ตัวที่ ชื่อว่าอะไรอะ The Trumpet ที่เป่าทรัมเป็ตใช่ปะ
ใช่น้องทำเป็ดที่มีเป็ดอ่ะ
มีเป็ดด้วยแต่ไม่เกี่ยวกันเนาะ
งงอ่ะ
น้องเบอร์10ชื่อ The Trumpet อุ้ยน้องน่ารักอะก็คือเป่าทรัมเป็ตแล้วมีเป็ดอะ
ชอบการมีเป็ดอ่ะมีน้องสัตว์เล็กๆมาด้วยอ่ะ
<laughs> อุ้ยจริงด้วยคราวนี้มีสัตว์ทุกตัว น่ารักเฉย
เป็ด อ่ะน้องก็จะเป็นแบบน้องCryBaby เนาะแล้วก็มีโบหูกระต่ายสีแดงกำลังเป่าทรัมเป็ตอยู่เป่าทรัมเป็ตมาพร้อมกับเป็ด
<laughs> อุ้ยน่ารักมากเลยอะชอบอะ
เฮ้ยดีอ่ะเป็ดหายชัวร์
มาดูกล่องที่2กันทุกคนแทนแทนแทนได้ตัวอุ้ยหมูยืด อะไรอะ
อะไรอ่ะ yes can can ไม่ได้ช่วยอะไร
พูดอะไรอะ น้องทำอะไรอะ
yes can can น้องเป็นเชียร์ลีดเดอร์เปล่า
อ๋อ yes
yes can can งงจังไม่รู้เหมือนกันน้องมีสัตว์ด้วยอ่ะเดี๋ยวโชว์สัตว์ให้ดูก่อน
เหรอมันร้องอย่าง ที่เมื่อกี้บอกไงว่า
น้องมีพุดเดิ้ล
แล้วก็น้องนี่นะเป็นเชียร์ลีดเดอร์ที่มีพัดแล้วก็แบบ อาจจะ
hot ชื่อ hot hot งงจัง
งงจังน้องก็คือยกขาด้วยหนึ่งข้างแบบกำลังเต้นอยู่แล้วก็ที่หัวมีอะไรอ่ะเป็นหางเครื่องอะไรอย่างเงี้ยเออน่ารักอ่ะอยู่ด้วยกันแล้วน่ารักมากเลยดูตอแหลมากเลยอ่ะ
ปุ่ม อ่า ดีอ่ะน่ารักมากเลยอ่ะ
เย้
ต่อที่อะไรดีอันนี้ไหม
CheerUpBaby ตัวนี้นะจ๊ะ อันนี้ CheerUpBaby จะเป็นพวงกุญแจที่มีทั้งหมด 6 สีกับ Secret อีก1ตัวนะจ๊ะที่จริงชอบสีไหน ชอบสีส้ม
สีฟ้า
มาแกะกันแกะเลย อันนี้เหมือนเป็นรุ่นที่ออกมาในช่วง Pride Month มั้งเป็นแบบรุ่นที่เป็นสีเรนโบว์
Rainbow rainbow rainbow
ถุงเป็นอย่างนี้ด้วยอย่าเพิ่งอ่ะเปิด
ว้ายสวยอ่ะ
นี่เป็นสี Pride เลย ซึ่งตัวที่เราได้ได้แก่ท่านก็สีลับออกมาแล้ว นี่จะอุ้ยน่ารัก น่ารักโอ้ยเป็นสีเหลืองอุ้ยน่ารักเลยอ่ะ น้องก็จะเป็นน้อง CryBaby ของเราที่แบบตาเป็นกากบาท แล้วก็มีน้ำตาเป็นหยดน้ำตานะจ๊ะช้าเราหน่อยได้ไหม
หยดน้ำตา
แล้วก็เป็นสีเหลืองอย่างนี้จ้ะ
คุณน่ารักอยู่นะใช้ได้เลยอ่ะ
อันนี้มันไม่ใหญ่มากด้วยอ่ะไปห้อยได้อ่ะ
เออ
ชอบอ่ะ
แล้วก็การน้องอ่ะเป็นสติกเกอร์โอ๊ตมันลอกได้เห็นปะ
เอาเหรอเยี่ยเลย
เราปั่นแล้วอย่างรวดเร็วอ่ะสุดท้ายคือ
SunsetConcert น้องจะมีทั้งหมด
หกแบบเหรอ
6 ตัวและ 1 Secret สีตามนี้เลย
หนึ่ง secret
ซึ่งสีที่เราชอบได้แก่ตัวไหนเอ่ย
ชอบน้อง pink white จะมาดูเหมือนแบบเซเลอร์มูนเดีย
เอ้า ชอบอันข้างๆอ่ะที่ชื่อ Beige Blue
มี secret ด้วยนะ secret จะมีหมวกรับปริญญา
อ๋อ รอมาแกะคนละตัวเลย
มา งั้นไปก่อนนะอุ้ยตัวใหญ่มากเลยอะถุงก็จะเป็นแบบสี plain ๆเหมือนเดิมเนาะหนึ่งสองสามได้แก่ ได้แก่
หัวม่วงมาเลยจ้า Bright Orange จ้ะอ๋อมันเป็นสีชื่อสีชุดว่ะ
อ่า Bright Orange จริงด้วย
เอ้าน่ารักเหรอ
น่ารักอยู่นะ
นี่นะ Bright Orange
น้องเหมือนเซเลอร์มูนเลยอ่ะน้องก็จะเป็นแบบน้องสีหัวสีม่วงเนาะแล้วก็กระโปรงสีส้มอ่ะพลังแห่งดวงจันทร์จรนฮันเกงปิ้ง secret หรือเปล่านะ
อ่ะ อุ้ยดูโทษนะยังไม่ได้แกะเลยแต่สิ่งที่เห็นทุกคนเห็นปะมีขนแลบออกมาจากรู
คงจะ
ไอตัวที่ฉันต้องการหรือเปล่าอ่ะอะไรนะ beige blue หรือเปล่าเพราะว่าผมสีเนี่ยแลบออกมา
สีเหลืองหรือเปล่า
เห็นปะหนึ่งสอง เฮ้ย <laughs> Beige blue ใช่ปะใช่ปะ beige blue
ใช่น้องคือเบจบลู
น่ารักมากเลยอะชอบอ่ะโอ้ยนี่คือสีที่ชอบฉันเลือกเองฉันแกะได้เองด้วยอ่ะ น่ารักมาก
เบจ
โอ้ยน้องน่ารักมากเลยเย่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  มาตั้งรวมกันดีกว่า
และนี่คือผลงานของเราทั้งหมดในวันนี้
กองทัพ CryBaby
กับแคลง CryBaby ไม่มีแค่อันเดียว
น่ารักมากเลยอ่ะ
น้ำ
ถ้าใน figure ชอบตัวไหนที่สุด
เยติ
อุ้ยเราชอบทรัมเป็ตอ่ะเราว่าทรัมเป็ตน่ารักอ่ะ
แต่ว่าชอบมากเลยที่ว่าทุกตัวละครมันจะมีแบบ
แกะ
มี sidekick มาให้ด้วยอ่ะ
มีตัวเล็กตัวน้อยใดๆ
เนาะ แต่ดีที่ว่าได้ราคาช็อปมาหมด
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน
ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
EP 30 กว่าแล้วนะหวังว่าจะติดตามกันต่อไปนะจ๊ะ
เย้ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะครับเรามาลุ้นกันว่าคลิปหน้าเราจะแกะอะไรกันต่อกับสโลแกนช่อง Secret ถ้าไม่ได้ก็ซื้อ
โอเค
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย